างหน้าแล้ว
เรารอยูมี ไลฟ์
Don't you want me like I want you baby
ร้องเพลงกันไหม
ร้องเพลง
อุ้ยกูไม่เคยร้องเพลงลงไลฟ์เลยนะเนี่ยมึงรู้ปะ
เข้าสู่ช่วง เข้าสู่ช่องยูมิลิต้าร้องเพลง
ต้องเปิดละ
เพลินด้วยอ่ะ อ่า
นี่ไงมาวางตรงนี้ได้อีกไหมอ่ะ
แต่มันเสียงมันตีกันนะเว้ย
เอาเพลงอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
งั้นเดี๋ยวเรากลับมาเราจะไปไลฟ์ของเราก่อน
แต่กูไม่อยากร้องกูกลัว
โอเค
ฉันฉันไม่อยากร้อง
อะไรก็ได้
นี่สวยมาก
เดือนหน้าคิดเดือนหน้ายังไม่คิดมากเลยนะลอยกระทงก่อน
คนคะสิ่งที่ต้องบอกคืออะไรไหมคะ
ส่วนมากซื้อเสื้อผ้าจากร้านไหนเหรอคะ
จริงๆอ่ะ
ซื้อไปทั่วเลยอะ
ซื้อไปเรื่อย
คือจริงๆอ่ะ
ซื้อเรื่อยไปเรื่อยไหนสวยก็ซื้อ
แอคเนี้ยนะคะแอคคราวนี้นะคะมันไม่ใช่แอคหลักของเรามันเป็นแบบ
ชอบเนี่ยดูเพลงฟ้าผ่าของพลอยชมพูยังกูโคตรชอบเลย
น่ารักจังขอบคุณค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยอยากฟังเพลง
เราก็จะแบบ
Trouble อ่ะ
ของใคร
ลดลงคือจริงๆอะปัจจุบันเราอายมากเพราะมันเบียวเกินไปแล้วก็เลยเอามาลงแอคนี้แล้ว
The Trouble The Trouble ทำไมวันนี้คนเยอะจัง
ก
วันน็ี้มานอนบ้านเพื่อนค่ะ
ของวีเหรอ
อุ้ย
ส่งผมลิซ่าเลยที่เมะค่ะใช่เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะทุกคนมียูมีกับเมต้าอยู่ตรงนู้น
ทำไมวันนี้เอ่อทำไมแสงเหมือนตอนเช้า
ดีดไหม
ไฟดีเนาะไฟดี
เออเนาะเหมือน
แต่
อุ๊ยวันนี้คนดูเยอะ
ปกติ
แอคเราคือไหน
ทำไมเหรอ
ที่แท็กอยู่
นึกว่าปกติร้อย
เข้ามา
มาตัวแล้ว
สี่สิบ
แต่จริงๆตอนเนี้ยแอคเนี้ยน่าจะแอคหลักแล้วยอดมันจะแซงแอคหลักแล้วค่ะทุกคน
เข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ก็พูดไปสิถ้าเขาอยากกดเดี๋ยวเขากดเอง
กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าไม่กดติดตามก่อน ทำไมหน้าเหมือนแฟนผมจัง
เห็นไหมบอกแล้วยูมิไม่เหมือนอะไรลิต้าเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้แหละทุกคนมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะ ยูมิไม่เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้
อุ้ย
เพราะยูมิใช้ฟิลเตอร์ค่ะ หน้าพี่ไปโดนอะไรมา
มึงตรงๆไปป้าโดนยูมีทำร้ายหนักมากช่วยด้วย
เวอร์
โดนยูมีเอาตีน
ไปที่ช่อง
<laughs>
ใส่
ยูมียอมเองนะทุกคน
เพราะว่ายูมีไปแต่งหน้ามา
โดนยูมีเอาตีนยัดหน้า
เราจะไปที่ช่องนะ
หยุดพูดได้ไหมไลฟ์ยูมีต้องเป็นคนที่น่ารักเลยดิตาห้ามเป็นเหมือนเมื่อกี้
โอเค เดายูมีจีย่าเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ได้ไลฟ์ยูมีต้องเป็นคนน่ารัก ไลฟ์ยูมีกีฬาสีวันไหน
ตามดูไลฟ์
ไม่รู้อ่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูเป็น staff ปีนี้
ยูมีนะคะ เป็นไลฟ์
หนูไม่เป็น lead ด้วยขี้เกียจ
ทำไมมัน
อ่าเธอ
เป็นแฝดกันเหรอ ไม่เป็น lead ก็อยู่กับพี่เค
เราเหมือนกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไง ทุกคนหน้าเราเหมือนกันเหรอ
อุ้ย
ตี้มัน
ไม่คุณต้องรีบเข้ามาเว้ยหนึ่งสอง
อ๋อ เอ้ยไม่ทันเห็นปะ
หนึ่งสอง อะไร เห็นไหมยายว่าแล้วก็พูดจากับเพื่อนออกสื่อไม่ดีนะพูดดี
ขอโทษนะคะคุณยาย ไม่เหมือนจมูกเราคนละแบบ
ๆ ใช่
วันชา
ยิ้มก็ไม่เหมือนกันเอาดีๆคุณแม่
เออ หน้าไม่เหมือนกันนะ
ยังมีฟันใหญ่กว่า ไม่เหมือนแบบเวลา
มา
เป็น
ยิ้ม
แล้วก็
เหี้ย
มาแล้ว ทำไมอ่ะพูดอะไรกัน
ไม่ได้พูด
พูดอะไร
แล้วมันมัน
ลิต้ามันกระต่าย
เนี่ยดูยืนดิ
หนูฟันเฉยๆหนูฟันเฉยๆดิ หนูเฉยๆเอาดีๆเพื่อนน่ารักอยู่นะถูก
คือหมายถึงว่ามันยิ้มกว้างแล้วไม่เห็นฟันเยอะกว่าคนอื่นไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีเลย
ฟันทุกคนมันเท่ากัน
ของขวัญ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคนส่งอันนี้มา Under the Sea อยากเต้น Under the Sea ป้าป้า
อันนี้พีวัดไหน
เอางี้เพอร้องเพลงไหนได้บ้างอ่ะ
ร้องได้ทุกเพลง
มึง เอ็ม วี พี่นี้เอ็มวีที่พี่กู
เป็นผีทุกวันเลยได้ไหม
เอ
เคยแสดง
เดินเลย
อฉันจะอยู่ตรงไหนได้บ้างอ่ะ
เอาดีเพื่อนน่ารักอยู่นะ
ยืนไป ยืนได้อย่างเดียว
แฝดสามปลาถูกไอจีเพื่อนหน่อยได้ไหม ไม่ให้
เออ
เอา
<laughs> เราไปสืบเอานะ
เธอ
แคปไป The trouble is ทุกคนหนูจะร้องเพลงให้ฟัง
โอเค
มาสิโอ้บอยคิง เฮียมาฟันเธอลงหาไปเธอร้องเลยต้าเนี่ยวิมานหนาวของเธอ
ไม่เอา อืมอืมอืม
เข้ามาขอบคุณคนที่กดไลค์ให้นะคะ
ขอบคุณทุกคนที่น่ารักทุกคนนะคะ ฮาโลวีนไปไหนคะ
เพลงดังไปไหมทุกคน
อยากใส่แว่นนะเพลิน
แว่นเธออยู่ไหนอะ
ฮาโลวีนไปไหนไหมคะ
แว่นหาย
แว่นเธออยู่ไหนอะ
ฮาโลวีนวันที่ยี่สิบหกมาดูได้นะคะที่สยาม
วันที่สามสิบเอ็ดด้วยปะ
วันที่สามสิบเอ็ด อีกแล้วเป็นไรชอบ
ยี่สิบหกเดือน
สามสิบเอ็ดปี
spoil
เดียวค่ะ
หน้า
กรีดทันไลด้วย ก็คงไม่ไหว
ร้องพร้อมกันไปเลยสิเตง
เดี๋ยวเสียงตีให้เพลินร้องเลย
อุ้ยนี่มันเชื่อไม่ได้นี่นะ
มันดังไหมปะ Hi from Philippines
Hi from Thailand
Hello อุ้ยสิบห้าดอกขอบคุณค่ะคุณบอมอตอมอ ขอบคุณหัวใจค่ะผมนำมาเข้าต่อ คบแกงปะครับถูก
เดี๋ยวมาครับเราแก๊งอะไรเดี๋ยวบอกเขาไปสิเธอ
หนูอะ
<laughs> เฮ้ยชื่อแก๊งหนวดซึ่งมาจากอะไรไม่รู้
วันนี้ไม่เป็นหมาป่าเดียวดายแล้วเหรอคะพี่ ไม่เป็นแล้วหยุดก่อน
อ้าวตอนนี้แป้งล่างเออเดี๋ยวทำอันนี้ดิเดต้า
ไม่เอาน่ากลัว
มองไม่เห็นน่ะ
ไม่ใส่คอนแทคเลนส์ละ
แสบตา เพื่อนๆยังมีสวยมาก มีแฟนหนูคนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ เราไม่ได้เป็นแฟนกันขนาดนั้นนะ
จริงๆหน้ามันไม่เหมือนกันนะทุกคน
เพราะว่าอยู่ใช้ฟิลเตอร์
ดู น้องเพราะว่าหนูสวยกว่า
อ๋อ
อะไรนะไม่ได้ยิน
เปล่า
มึงไปว่าใครว่าไม่สวยอีก
ว่ามึงอะ
เอาเหรอ แล้วแต่
อย่าเป็นเลยเดี๋ยวเพื่อนติดเบียวถ
ทุกวันนีู้ก็
ก
ติดแล้วค่ะ
ไม่เหลือ
<laughs> ติดมาป่าเดียวดายแล้วค่ะทุกคน
โอเค ทุกคนหนูจะไปละ
เอ้า มันจะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ หนูจะไปแบบเดียววันนี้ขอแบบเดียวก็พอ บ๊ายบาย Hello, you speak English? Yes, I speak English. ขอบคุณดอกไม้นะคะ
โอ้โหตัวยาวจัง
บ๊ายบาย ขอบคุณ mini heart นะ ลงไลฟ์เร็วจังหนูเขินนะเพื่อนชอบประจานหนูลงไลฟ์ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวหนูลง แค่นี้ ขอบคุณถุงเงินค่ะ Oh my god
ขอบคุณนะคะ
ก็ไม่ต้องลงแล้วก็ไลฟ์ไปเรื่อ ยๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
บุยบุย
บุยบุย